ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชาภาษาไทยค่ะ มีนักเรียนทั้งหมด 251 คน ซึ่งนักเรียนจะต้องขยัน อดทนและตั้งใจ ทั้งฝึกอ่านและฝึกเขียน ถ้าพร้อมแล้วมาใส่สะโพกยกเอวกับคุณครูก่อนเลยค่ะ
ดีเจเช รีมิกซ์
สำหรับวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนั้นมารับชมและเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ มาตรากอกาผ่านไปแล้ว วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องมาตราแม่กงกันค่ะ มาตราแม่กง เป็นคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดตัวเดียวเท่านั้น เช่นคำว่า ขัง ลาง พิง ยุง เป็นต้น ข้อสังเกตคือข้างหลังของคำแต่ละคำจะต้องมีงองูเท่านั้นนะคะที่เป็นตัวสะกด หากเป็นตัวอื่นแสดงว่าไม่ใช่มาตราแม่กงค่ะ มาฝึกอ่านคำที่หนึ่งกันค่ะ ฟัง สะกดว่า ฟอ อะ งอ ฟัง คำที่สอง ลิง สะกดว่า ลอ อิ งอ ลิง คำที่สามคำว่า ค้าง สะกดว่า คอ อา งอ ค้าง ไม้โท ค้าง เราเรียนรู้เรื่องมาตราแม่กง และวิธีการอ่านและสะกดคำแม่กงกันแล้ว หลังจากนี้มาเจอกันกับครูพี่โบและครูพี่แจ๋วว่าคุณครูทั้งสองท่านจะให้ลูกเขียนอะไรบ้างนะคะ ไปเจอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับวิชาภาษาไทย มาเขียนสะกดคำมาตราแม่กงกันนะคะ เจอกับคุณครูพี่แจ๋วเลยค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนสะกดคำนะคะ มาตรากงนะคะ นี่คือโจทย์นะคะ เขียนสะกดคำมาตรากงนะคะ นักเรียนขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนตัวอย่าง คุณครูจะเขียนให้นักเรียนดูนะคะ งานของนักเรียนคือข้อ 1 และก็ข้อ 2 นะคะคำที่1นะคะคำว่าดังนะคะ เราสะกดอย่างไรนะคะ เราก็เขียนแบบนั้นนะคะ ดังสะกดว่าดออะงอดังนะคะ พยัญชนะต้นคือตัวดอเด็กค่ะ ดอเด็กก็อ่านว่าดอนะคะลูก ดอเด็กอ่านว่าดอดออดอค่ะ นะคะ ได้แล้วพยัญชนะต่อไปสระอะไรเอ่ยสระอะนะคะ เปลี่ยนรูปเนาะไปเป็นไม้หันอากาศแต่ว่าเวลาเราสะกดเนี่ย เราก็ยังคงออกเสียงอะนะคะ อันนี้ขีดเพื่อวรรคพยางค์นะคะ ดออะสระอะเราเขียนคำว่าอะนะคะลูกดออะออะอะนะคะ ดออะตัวไหนสะกดเอ่ยงองูค่ะมาตรากงนะคะ เราก็เขียนงอค่ะงอองอนะคะ ไม่มีการเขียนงองูตัวเดียวนะคะลูกดออะงอดังนะคะ เราก็จะได้เป็นคำว่าดังค่ะลูก เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้อต่อไปงานของนักเรียนนะคะ คือข้อที่1ค่ะ ข้อที่1คำว่าวางนะคะวอางอวางนะคะ พยัญชนะต้นคือตัววอแหวนนะคะวอวอสระอะไรเอ่ยสระอาเขียนแล้วนะคะออาอานะคะวออางององูก็แบบนี้ค่ะวออางอวางนะคะ ข้อที่2นะคะคำว่าขิงค่ะ พยัญชนะต้นคือขอไข่นะคะ ลูกจะต้องเขียนขอขออขอนะคะ สระอะไรเอ่ยสระอีแล้วนะคะออีอีค่ะ แล้วก็งองูสะกดก็ขออีงอก็อ่านว่าขิงนะคะ แค่นี้เองค่ะ นักเรียนทำ2ข้อนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็พื้นที่ด้านล่างถ้าเหลือลูกอยากตกแต่งให้สวยงามในการวาดภาพนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ